สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกับดิฉันแม่นางฉางเอ๋อนะคะ กับรายการพลิกชีวิตลิขิตกรรม เป็นรายการเดียวที่รวบรวมนักพยากรณ์เข้ามาให้คำแนะนำกับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ โชคลาภล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาคาใจที่หลาย ๆ ท่านอยากจะขอคำแนะนำกับนักพยากรณ์ และวันนี้เราก็ได้มีนักพยากรณ์มาให้คำแนะนำกับคุณผู้ชมเช่นเดียวกัน ในแต่ละศาสตร์ที่ท่านแต่ละท่านนำเข้ามานะคะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญและขมังมากในแต่ละอาจารย์ที่เรานำเข้ามา วันนี้จะเป็นท่านใด เดี๋ยวเราไปพบกันเลยค่ะ อีกสักครู่ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในเรื่องของการไหว้พระไหว้เจ้านะ ยังมีธรรมเนียมการปฏิบัติ แล้วก็วัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะศาสตร์กูรูแห่งศาสตร์จีนของอาจารย์บ๊อบบี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ค่ะ
ค่ะ อาจารย์บ๊อบบี้นะคะ อาจารย์พนมจิตจารุกรนะคะ
ค่ะ
ยังจะใช้คำว่าผู้รอบรู้ก็ยังไม่กล้าพูด แต่ยังไงก็ขอ confirm นิดนึงว่าก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันค่ะ
ค่ะแต่ว่าแม่นาง confirm ค่ะว่ากูรูศาสตร์แห่งจีนจริง ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไหว้เจ้า
ค่ะ
ไหว้พระหรือไหว้อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ต้องปรึกษาอาจารย์ละค่ะว่า
ค่ะ
ไหว้อย่างไรตอนนี้ปัจจุบันนี้คนมักจะ ขอโชคลาภขอการงาน ขอเงินทอง ซึ่งก็ไม่พ้นในเรื่องของการไหว้ ว่าอย่างไรจึงจะรวยอาจารย์มีข้อแนะนำดีๆยังไงบ้างคะ
คืออาจารย์ให้ข้อเสนอข้อชี้แนะนิดนึงว่า ไม่ใช่ว่าไหว้แล้วรวย
อืม
ต้องเข้าใจในนิยามเนี่ยเหมือนบอกทำบุญแล้วรวย
อ่า ค่ะ
ถ้าคนทำบุญแล้วรวยทำบุญแล้ว happy หมด
รวยทุกคน
ทุกอย่างทุกคน
อ่า
happy
ค่ะ
แต่อาจารย์เอาอย่างนี้ดีกว่า อดีตสร้างมาปัจจุบันทำเสริม
อืม
แล้วก็ขอเบิกใช้ได้
อ๋อ
เกี่ยวกับยุคสมัย ปัจจุบันนี้นะคะ อาจารย์ให้ ข้อคิดเลยว่า ทุกวันนี้เศรษฐกิจ วิกฤต
ค่ะ
มันทำให้เรารู้สึกอึดอัด
ค่ะ
อ่อนแรง อ่อนล้า ท้อแล้วถอย เครื่องบำรุงทนุจิตใจเราก็คือการกราบไหว้บูชาเทพเจ้า
อืม
อย่างน้อยๆทำให้เรามีกำลังใจที่เราอยากจะบูชา
ค่ะ
อยากเราจะสานต่อหรือทำให้เรามีกำลังที่จะสู้ต่อไปกับปัจจุบันวันนี้
อืม คือกำลังใจ
ใช่ค่ะ
กำลังใจจากการกราบไหว้เคารพสักการะ
อืม
แต่มันก็เป็นอีกกำลังใจหนึ่งนะคะอาจารย์ไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะได้สมปรารถนาดั่งใจปอง
อ้าวก็เหมือนที่ศาลเจ้าเนี่ยเขาจะมีวลีคำหนึ่งว่าอู่คิวปิกเอง
ค่ะ
อู่คิวปิกเองว่า ขอแล้วสำเร็จ
อืม
อาจารย์ให้คำนี้ดีกว่า
ค่ะ
พอเราไปด้วยใจทุกอย่างอะไรก็ตามพอเรามาด้วยใจไปด้วยใจ ท่านก็เมตตาเรา อดีตเรามีสร้างมาปัจจุบันเรามีทำเสริมและปัจจุบันเราคิดดีทำดีมันก็จะต้องได้สิ่งที่ดี
ค่ะ ค่ะ
ช้าหรือเร็วเหมือนโบราณว่าไงคะวันพระไม่ได้มีหนเดียว
อืม
แล้วว่ายังไงว่าให้รวยก็คือการไหว้ให้ถูกต้องแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ
ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้เหมือนเราไปหาผู้ใหญ่อะ
ค่ะ
เรารู้ว่าอย่างแม่นางชอบทานอะไรเราก็นำไปถวายไป
ค่ะ อ๋อ
แหมมันก็โดนใจนิดนึงเฮงปังรวยปังอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคงั้นพอจะจับจุดรู้ละว่าอย่างไรให้รวยไม่ใช่ไหว้ปุ๊บทำปุ๊บปุ๊บจะรวยมันอยู่ที่เส้นทางที่เราจะไปไหว้นั้นจะต้องไหว้ด้วยอะไร
แล้วเรามีทริคไหม
ค่ะ
แค่นั้นเอง
เครื่องเส้นเครื่องไหว้และทริคในการไหว้ทำอย่างไรนี่แหละค่ะสิ่งที่คุณผู้ชมหลายๆท่านไม่ทราบ
ใช่
และอยากจะรู้กันอีกแม่นางก็ตื่นเต้นค่ะที่อยากจะทราบเชิญเลยค่ะอาจารย์มีไงบ้างคะ
ก็อย่างเช่นอย่างง่ายๆเนี่ยเราไปกราบไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะบางท่านก็ไม่รู้ต้องไหว้นี่อย่างนั้นอย่างนี้พระโพธิสัตว์เสวยอะไรคะพระโพธิสัตว์ฉันเจ
ค่ะ อ่า ค่ะ ฉันเจ
ก็ไหว้เป็นผลไม้นะคะขนมเปี๊ยะ
ผลไม้ ค่ะ
นะคะ
อืม
น้ำชา อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นแล้วก็กระดาษเงินกระดาษทองที่เรานำไปบูชาแต่สิ่งเหนืออื่นใดใจเราไปก่อนแล้วหรือยังคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมใจคือตั้งใจไปก่อน
นะคะ ใช่แล้วเวลาเรานำของไปไหว้เนี่ยเราก็จะไหว้ของมงคลใช่ไหมคะอย่าง
ค่ะ
พวกกล้วยคือขนมฟู ผลไม้มีความหมายทั้งหมด
ค่ะ
ส้มแปลว่าสิริมงคลหรือจีหรือกิก
ค่ะ
กล้วยหอมนะคะเก่งเจีย
อืม
นำโชคนำลาภเข้ามา
ค่ะ
แอปเปิ้ลเผงกล้วยนะคะไหว้แล้วให้ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุข
อืม
สาลี่ไลขอให้เงินทองกลับเข้ามาหาเราไวๆ
อืม ค่ะ
องุ่นผูท่อหมายถึงความเจริญงอกงาม
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมันคือวลีดีๆที่เรานำไปกราบไหว้บูชา
อ๋อ
นะคะเป็นกุศโลบายถ้าเราพูดง่ายๆเป็นกุศโลบายอาจารย์ก็คิดอย่างหนึ่งว่าอย่างตัวอาจารย์เองเอาอาจารย์เป็นบรรทัดฐานก็แล้วกันอาจารย์ไม่ขออิงคนอื่น
ค่ะ อือฮึ
อาจารย์ก็นิยมไหว้
ค่ะ
สิ่งของดีๆผลไม้มงคลไหว้ของมีความหมายไหว้ของดีๆอย่างขนมจันอับเนี่ยทำไมเขาต้องไหว้ไหว้เพราะอะไรคะมีถั่วมีงาไหว้แล้วมันเจริญงอกงามมันเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปอย่างเงี้ย
ค่ะ อื มอืม
ใครบ้างล่ะไม่ชอบจริงไหมคะไหว้ของเราบอกแล้วไงคะของที่ดีของที่สิริมงคลไม่ใช่ของที่แพงแต่เป็นของที่มีคุณภาพที่เราคัดสรรมาจากใจ
ค่ะ อืม
ที่เราเลือกหรือกระทำมาด้วยใจไงคะ
คือเริ่มตั้งแต่ชื่อ
อืม
เริ่มตั้งแต่ชื่อความหมายของชื่อของขนมของสิ่งที่เราไปไหว้อย่างเช่นอาจารย์ก็พูดแล้วว่าผลไม้ก็ต้องเลือก
อืม อืม
ที่ชื่อเป็นมงคลใช่ไหมคะความหมายดีๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขนมหวานก็ต้องเป็นชื่อที่เป็นมงคล
ใช่ค่ะ
ความหมายดีๆ
ใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกนะที่ไหว้แล้วจะตรงโดนใจกับสิ่งที่เราไปไหว้
อย่างเช่นง่ายๆเราไปไหว้ อย่างเช่นเจ้าที่เจ้าทางบ้านเราก็แล้วกันศาลพระภูมิ
ค่ะ
บางศาลพระภูมิเสวยอะไรคะเสวยเครื่องเส้นแบบเขาเรียกว่ามีเนื้อสัตว์
อื
แล้วก็จะไหว้เป็นเป็ดไก่หมูใช่ไหมคะบางที่
มอืม
เป็นมังสวิรัติก็ไหว้พวกขนมนมเนย
ค่ะ ค่ะ
อย่างง่ายๆไหว้ทองหยิบทองหยอดฝอยทองความหมายดีไหมล่ะคะ
ความหมายดี
ทองหยิบหยิบเงินหยิบทองใช่ไหมคะเหมือนกันค่ะไอ้ธรรมเนียมไหว้แล้วรวยเนี่ยขอให้ไหว้โดนจุด
ค่ะ ค่ะ
รู้ว่าเทพเจ้าแต่ละองค์
อ่า
เทพเจ้าแต่ละพระองค์ชอบอะไร
ชอบอะไร
นะคะแล้วก็รู้ทริคเขาว่าท่านนิยมอะไร
อืม
อย่างเราไหว้ไฉซิงท่านชอบดอกยี่โถสีแดงอย่างเงี้ยเทพเจ้าโชคลาภอย่างเงี้ย
อ๋อ
หรือไม่ก็เราไหว้ดอกกุหลาบบุงกุยฮวยท่านจะชอบดอกกุหลาบสีแดงกับดอกยี่โถสีแดง
อ
เหมือนืศาสตร์แห่งฮินดู
ม
ไหว้พระศรีคเนศก็จะไหว้ชบาแดงดาวเรืองอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
อ๋ออุ้ยอันนี้สำคัญมากเลยค่ะอาจารย์ซึ่งไม่ค่อยจะมีใครที่จะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องที่ว่า ผลไม้หรือของไหว้ต่างๆพอจะรู้นะคะก็คือเอาชื่อเป็นมงคลความหมายดีๆไหว้แต่ทริคอะทริคที่จะไปไหว้เหมือนกับเราจะเดินไปหาผู้ใหญ่ท่านเนี้ยทริคเนี้ยเราไม่ทราบว่าผู้ใหญ่ท่านเนี้ยชอบอะไรอันเนี้ยไม่เคยมีใคร
เอาอย่างง่ายๆอย่างที่เราไหว้เจ้าพ่อใหญ่หรือเฮียงเทียงเสงตี
ค่ะ
บางคนเรียกเจ้าพ่อเสือแต่จริงๆเนี่ยนะคะเจ้าพ่อเสือหรือเราจะเรียกว่าเจ้าพ่อใหญ่หรือตัวเหล่าเอียะที่เราไปไหว้กันเนี่ย
อ๋อเจ้าพ่อเสือค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านไม่นิยมลูกพลับ กับ
อ๋อไม่
เสียริ้วคือลูกทับทิม
อ
เพืราะตอนที่ท่านเนี่ยเขามีความเชื่อว่าตอนที่ท่านเนี่ยจะสำเร็จเป็นเซียนท่านกำลังจะเหินไปอ่ะบนข้างบนประชุมบนสวรรค์
ม
ผมท่านก็สยายไงก็เลยไปเกี่ยวจนผมท่านลุงลังโอ้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมเนียมเขาเรียกว่าเป็นเรื่องเล่าเป็นตำนาน
ค่ะ อ๋อ เป็นตำนานอื
เล่ากันมาแล้วก็เลยไม่ไหว้กัน
มอืมอืมอืม
อย่างง่ายๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นยกตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยเจ้าพ่อใหญ่เนี่ยเราก็จะไม่นิยมไหว้สาลี่กับผลทับทิม
ค่ะ อ๋อ
ที่เมืองจีนจะไม่ไหว้แต่เมืองไทยอาจารย์ไม่ทราบแต่ตัวอาจารย์เองก็ไม่ไหว้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะคะ
ก็คือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเพราะมีตำนานมาว่าอะไรควรอะไรไม่ควรใช่ไหมฮะอย่างอะไรอีกคะอาจารย์ที่
ใช่ค่ะ อย่างคนเสียยังไม่ครบ3 ปีห้ามไหว้สาลี่อย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
เขาว่าเดี๋ยวจะไปเรียกเข้ามาอยู่เรื่อยๆ
อืม
อย่างชาวเปรนาการหรือชาวใต้ภูเก็ตฮกเกี้ยน
ค่ะ
การไหว้สับปะรดง่ายๆก็พอหรืออ่วงไลเนี่ยของเราจะจับตั้งคนภาคกลางเราจะจับตั้งไหว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ทางภูเก็ตทางใต้แถบฝั่งใต้ทั้งหมดจะใช้สับปะรดนอนลงไปไหว้เพราะเขาถือว่าถ้าไหว้ตั้งคือไหว้คนตายถ้าไหว้นอนคือไหว้ขอเทพเจ้าโชคลาภ
อ๋อ อ๋ออุ้ยตายแล้วจริงๆแล้วขนบธรรมเนียมของแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันอีก
อย่างนี้นะคะ ก็บอกเลยนะคะเจ๊กหูซวงแปะอู่ซก
อืม
คือรายร้อยแตกกันออกไปอีก อย่างอารยธรรมจีนหนึ่งตำบลของเรามีหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์แต่ของคนจีนหนึ่งตำบลแยกอีกอารยธรรมเป็นร้อย
ค่ะ โอ้โห
เพราะฉะนั้นการจะเจาะเนี่ยอาจารย์บอกแล้วเราคุย10 วันก็ไม่มีวันหมด
อืม
หนึ่งธรรมเนียมแต้จิ๋วคนจีนมีอะไรบ้างคะมีแต้จิ๋ว นะคะมีไหหลำมีฮกเกี้ยน
ค่ะ
มีแค่
ค่ะ
โอ้โหสารพัดกวางตุ้ง
สารพัดอ๋อ
ต้นตอก็มาต่างสายน้ำก็มาสิ่งของที่ใช้สิ่งของที่ไหว้ก็แตกต่างกันไปเช่นเครื่องกระดาษแต่ความหมายผลไม้หรือของที่ใช้นิยมบูชา
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็จะนิยมไหว้คล้ายๆกันค่ะ
อืมก็คือเมนหลักเนี่ยก็จะคล้ายๆกันแหละเพียงแต่ในเรื่องของ บิดกันนิดนึงในเรื่องของพื้นที่ธรรมเนียมประเพ่ณีของแต่ละ
ใช
เออชนชน
พื้นที่ อ่า
ชนเผ่าอ่ะ
ใช่ค่ะเอาอย่างง่ายๆนะคะไหหลำไหหลำจะติดทะเลก็จะนิยมไหว้อาหารทะเล
จะไม่เหมือนกัน อืม อืมเห็นไหมถ้าจะเอาอาหารทะเลมาไหว้ทางแถบภาคเหนือก็อาจจะยากหน่อยอ๋อ
อย่างนี้ค่ะ ยังหน่อยใช่ค่ะก็คือว่าต่างกรรมต่างวาระกรรมคือการกระทำนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะบอกกับลูกศิษย์เสมอว่าอะไรก็ตาม
ค่ะ อ๋อ
สิ่งดีๆสิ่งงามๆที่บรรพชนสร้างไว้เราควรสานต่อ
อืม
ไม่ทำลายก็อย่าไปลบล้าง
อืม อืม
เขามีความสุภาษิตจีนว่าซิงสื่อไม่ขี้เหล่าสื่อไม่บวงแปลว่า ซิงสื่อไม่ขี้คือไอ้ของใหม่ๆเนี่ยถ้าไม่ทำก็อย่าไปลื้อฟื้นไม่ต้องทำมันขึ้นมา
ค่ะ อ๋อ
เหล่าสื่อไม่ว่าของที่เคยทำมาอยู่แล้วก็อย่าไปทุบทำลายให้มันหายจากไปนะคะ
ค่ะ อ๋องั้นทราบละ นี่หลายๆหลายๆพื้นที่เนี่ยก็จะมีขนบธรรมเนียมและประเพณีรวมทั้งอารยะที่ไม่เหมือนกันในเรื่องของ
อืม
การไหว้
อืม
สิ่งของแม้แต่เทพเจ้าเทพเจ้าองค์เดียวกันอยู่ต่างพื้นที่กัน
ก็ไหว้ต่างกัน
ก็ไหว้ต่างกันโอ้โหเนี่ยค่ะเป็นศาสตร์ที่เรามองว่าหึถ้าไม่ใช่กูรูที่จะมาเล่าเรื่องศาสตร์จริงๆเนี่ยไม่มีวันที่จะทราบเลย
แต่มีสองพระองค์ บอกเลยนะคะสองพระองค์
เรื่อง
ที่การบูชาไหว้กี่ชนชาติกี่ชนเผ่ากี่ชนชั้นกี่ประเทศไหว้เหมือนกันคือการบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมกับศาสดาเราตถาคตเราคือพุทธเจ้าเรานี่เอง
คือ อ๋อค่ะก็คือไม่ว่าจะอยู่ดินแดนไหนพื้นที่ไหนของโลกใบนี้ ไหว้เหมือนกันขนบธรรมเนียมเหมือนกันไม่ได้ต่างกันเลยแต่อาจจะมีต่างกันบ้างในเรื่องของวัตถุสิ่งของที่ใช้ไปไหว้
ใช่ค่ะ
เอาตามพื้นที่ที่สะดวก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้ในเรื่องของสิ่งของได้ละว่าแต่ละพื้นที่ใช้สิ่งของใกล้ตัวใช้อะไรก็ตามที่อยู่กับเราหาได้ง่าย ไม่อัตคัดไหว้พอเพียงเริ่มจากจิตใจในเรื่องของขั้นตอนการไหว้เมื่อกี้อาจารย์บ๊อบบี้ยังพูดไม่หมดเลยในเรื่องของทริค
อ๋อได้ค่ะทริคนะคะเราพอเราไปถึงนะคะแล้วก็จัดของเครื่องบูชาอะไรให้เรียบร้อยเสร็จพอเราตั้งบนโต๊ะท่านเสร็จแล้วก็ไปจุดเทียนก่อน
ค่ะ อืมจุดเทียน
และ จุดเทียนเสร็จแล้วก็เทียนไปอธิษฐานวันนี้ข้าพเจ้า เทียนต่างประทีปจำหลัดไขขอให้แสงสว่างเปิดนำทาง
ค่ะ ค่ะ
คำพรของเรานี้ให้ส่งถึงท่านแล้วเรานำก็ไปปัก
ค่ะ อ๋ออีกอันหนึ่งค่ะอาจารย์ในเรื่องของเทียนเนี่ยสีมีความหมายไหมคะ
อาจารย์ถ้าคนไทยจะนิยมไหว้เหลืองกับขาวแต่คนจีนนิยมสีแดงเพราะถือว่าเป็นธาตุไฟเป็นแม่ธาตุไฟ
ค่ะ อืม
ไฟอัคนีจะนำสิ่งดีๆเข้ามาให้ชีวิตเราเขามีความสีแดงเนี่ยอ่างอังตัวปูนางว่าแล้วจะร่ำร่ำรวยรวยแต่จริงๆอ่ะสีที่คนจีนไม่นิยมคือสีขาวเพราะสีขาวเป็นสีแห่งการไว้ทุกข์แค่นั้นเองค่ะ
อื ม อ๋อ อ๋อ อ๋อเศร้าโศกนิดนึงคือจริงๆแล้วอะธรรมเนียมก็คือ
ใช่ค่ะ
จะเหลืองหรือจะแดงก็ได้
อืม อ่ะแล้วถ้าเป็นไต้หวันแถบจีนแผ่นดินใหญ่สีเหลืองก็เอาไว้ใช้ในงานศพไม่มีสีขาวอีก
อ่า โอ
เห็นไหมก็อาจารย์บอกแล้วไงฮะ
้
แตกต่างสถานที่
ค่ะ
ก็จะเปลี่ยนแปลงอารยะการไหว้ไปทันที
อืมเพราะฉะนั้นคือจะยึดมั่นถือมั่นไม่ได้เลยว่า บ้านเราไหว้แบบนี้ไปที่อื่นจะต้องไหว้แบบนั้น
ใช่ อืม ใช่
อีกคำก็คือเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามนะ
ต้องหลิวตาตามค่ะ พอเสร็จแล้วเราจุดเทียนเสร็จแล้วก็ธูป
ค่ะ อืม
บางคนชอบคูบไปเคาะโต๊ะแปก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 ปัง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 เคาะเพื่อ
อ๋อ
เอามาเสร็จมือเราเนี่ย10 นิ้วต่างวันทาหยิบธูปขึ้นมาเคาะใส่อุ้งมือ
ค่ะ เขาใส่อุ้งมือ
ท่านจะได้รู้ว่าฝ่ามืออีฉันเนี่ยจะรับทรัพย์นะคะ
อ๋อ คือเดี๋ยวนะทริคอันแรกเลยคือจุดเทียนเสร็จแล้วตอนหยิบธูปมาห้ามไปเคาะที่โต๊ะ
อืม ค่ะ
เพื่อส่วนใหญ่จะเห็นไงคะก็คือให้ธูปเรียงเสมอกันเวลาจุดจะได้ง่ายไม่เอา
อืม แล้วเรา10 นิ้วเราขอกับใครคะ
อืม
เราขอกับโต๊ะหรือเปล่าคะ
ให้ ให้มาที่อุ้งมือโอ้โห
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมขาต่อไปนะคะธูปนะคะกรุณาอย่าไปเคาะที่อื่นเลยนะคะเคาะที่ฝ่ามือตัวเองเพราะอาจารย์บ๊อบบี้บอกแล้วว่าเป็นการเตรีย
ใช่ค่ะ อืม
มอุ้งมือเพื่อรับทรัพย์รับโชค
จริงๆอ่ะเป็นการเตือนสติว่าเดี๋ยวเราจะไหว้แล้ว
อืม
หยุดกิจกรรมคิดอะไรที่เพ้อเจ้อ
อืม
เพ้อฝันเข้าสู่ความเป็นจริงเคาะเสร็จไปจุดธูปแล้วเราก็อธิษฐาน ก็คิดง่ายๆข้าพเจ้านายนี้นางนี้เกิดวันเดือนปีเกิดเวลานี้ยามนี้
ค่ะ ค่ะ
ขอพึ่งบารมีแห่งพุทธเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
ปกปักรักษาแล้วเราก็ขอพรและขอสวัสดีรักษาคุ้มครองเรา
อื
ค่ะ
มเริ่มจากจุดธูปจุดเทียน
อืม
นะคะแล้วก็นำของที่เป็นมงคลทั้งหลายที่อาจารย์ได้กล่าวมา
อืม
ยึดเอาตามพื้นที่ตามอารยะของแต่ละพื้นที่ว่าไหว้อะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะไม่หมดเท่านี้นะอาจารย์
ถ้าอาจารย์บอกแล้วไงคะถ้าพูดถึงการไหว้แล้วรวยหรือการไหว้ทุกๆศาสตร์ทุกๆสิ่ง มัน8เทศกาลแล้วยังมีฤดูกาลย่อยอีก
ค่ะ โอ้โห
พูดตรงๆ1 เดือนนี่ยังคิดว่าอาจารย์ไม่จบ
ยังไม่หมดเลยใช่ใช่
แต่อาจารย์เกริ่นง่ายๆว่าถ้าอยากจะเข้าใจอะไรให้ลึกซึ้งอันนี้เป็นการปฏิบัติบูชาแบบง่ายๆ ให้จิตเราน้อมให้ใจเราพร้อม
ค่ะ
นะฮะให้10 นิ้วเราพร้อมที่จะน้อมบูชาสิ่งนั้นจะได้มงคลกลับมา
อื คือใจพร้อมจิตตั้งมั่นยึดมั่นในความดีคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็เตรียมของมงคลทั้งหลายเนี่ย มาเพื่อสักการะบูชาองค์เทพที่เรานับถือรวมทั้งทริคดีๆที่อาจารย์บอกไปแล้วว่ามันจะมีในเรื่องของการ ไหว้อะไร เหมาะกับเทพองค์ไหนอะไรที่เป็นข้อห้ามอะไรที่เป็นข้อควรเสริม
ค่ะอันนี้มันต้องหลังไมค์หรือใครจะอยากกลับมาอาจารย์ก็ยินดีให้ข้อ่เสนอแนะหรือข้อคิดเห็นนะคะ
อ่าใช ใช่ใช่ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายนะคะเกี่ยวกับเรื่องการไหว้อย่างไรแล้วเสริมบารมีเสริมดวงตัวเองให้ดีให้เลิศให้ประเสริฐกว่าที่เป็นอยู่ยังมีอาจารย์บ๊อบบี้ยังอยู่กับเราค่ะอีกสักครู่เรามาดูเคล็ดลับดีๆกันค่ะ
เนี่ยเนย เนยกำลังทุกข์
เนย ไปเกะกัน
แจมเลยมาชวนหนีความทุกข์ด้วยเสียงเพลง เต้นมันอะ สนุกอะ เฮ้ย ทุกข์ยังไม่หายไปไหนเลยอะ ทุกข์ เกิดที่ใจ ก็ต้องแก้ที่ใจ
เริ่มจากเป็นลูก เป็นเด็กหญิง เป็นนางสาว เป็นนางแบบ เป็นนางเอกรางวัลโทรทัศน์ทองคำ เป็นภรรยา เป็นแม่ และที่หมิวเรียนรู้อยู่ตอนนี้ก็คือ ทุกสิ่งล้วนต้องเปลี่ยนแปลง เป็นความจริงที่สุดค่ะ การยึดติดทำให้เราเป็นทุกข์
ค่ะคุณผู้ชมคะในเรื่องของ อุปกรณ์วัสดุต่างๆเกี่ยวกับการไหว้ ปันเป็นสิริมงคลเพื่อจะเสริมบารมีเสริมดวงของตัวเองยังไม่หมดค่ะยังมีเรื่องเล่าของอาจารย์บ๊อบบี้ให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกค่ะ
ค่ะอย่างง่ายๆ
ค่ะ
ของเนี่ยนอกจากผลไม้แล้วที่เป็นมงคล
ใช่
ก็จะมีขนมฟูหรือเขาเรียกว่าฮวกกล้วย
ขนม ฮกกล้วย
นะคะ
ขนมฟูที่เป็นถาดใหญ่ๆใช่ไหม
ใหญ่ๆแล้วมีปั๊มตัวหนังสือสีแดงฮวกกล้วยหมายถึงว่าเราไหว้แล้วขอให้เฟื่องฟูตลอดไป
ค่ะ อ๋อ
ซาลาเปาข้างในมีไส้หมายถึงว่าห่อโชคห่อลาภไว้นะคะ
ทีนี้ไส้แต่ละไส้ก็จะมีความหมายของเขาอีกถูกไหมคะอาจารย์
นะฮะ ก็ง่ายๆว่าใครนิยมไส้อะไรเช่นไหว้พระโพธิสัตว์ไหว้เป็นเจก็เป่าห่อไส้ถั่วเหลืองไส้หวาน
อืม
ไหว้บรรพชนหรือไหว้เทพเจ้าที่รับประทานเนื้อสัตว์
อืม
ก็จะห่อเป็นไส้หมู
อื
อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
มอืมอืมค่ะ
พื้นฐานแล้วก็จะไหว้จับกิ้มหรือจันอับก็จะเป็นพวก ถั่วงาความหมายดีๆอย่างขนมก็จะมีแยกแตกต่างกันไปแต่ละธรรมเนียมแต่ละประเพณี
ค่ะ อ๋
อย่างเทศกาลไหว้พระจันทร์เราก็จะไหว้ขนมเปี๊ยะไหว้พระจันทร์ไหว้ขนมโก
ค่ะ อ๋อมีขนมโกที่เป็นแผ่นสีขาวๆใช่ไหมเขามีความหมายอะไรอะคะอาจารย์
ใช่ค่ะค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยการไหว้ธรรมเนียมเนี่ยมันหมายถึงว่ามันฤดูการเก็บเกี่ยวอ่ะใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วเขาก็จะเก็บขนมเนี่ยให้เก็บผลิตภัณฑ์เนี่ยให้นานก็คือการเอาข้าวเนี่ยมาโม่แล้วผสมน้ำตาลแล้วก็มาอัดไว้เป็นเดือนก็ไม่เสีย
ค่ะ อืม อ๋อก็คือสามารถจะเก็บไว้ได้นานเลยอื
ได้ค่ะขนมโกนี่เป็นเดือนพอมันแข็งเสร็จเนี่ยทุกคนอาจจะไปทิ้งแต่ลองเอาไปนึ่งอีกทีสิก็จะนิ่มและทานได้เหมือนเดิม
ม ค่ะ อ๋อก็คือเขามีตำนานอยู่แล้วมีที่มาอยู่แล้วว่าขนมโกเนี่ยในเทศกาลไหว้พระจันทร์น่ะทำเพื่อ
ใช่ อืม ใช่
ทำมาจากอะไร
อย่างที่ผ่านมาหมาดๆเนี่ยตรุษจีนเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไหว้ขนมเข่ง
ค่ะ
ขนมเข่งภาษาจีนกลางเรียกว่าเหนียนเกาหรือภาษาแต้จิ๋วเราเรียกว่าตีกล้วยหรือเหนียนเกาเหมือนกันตีกล้วยขนมเหนียวหวานไหว้เพื่ออะไรให้มันโตขึ้นเป็นชั้นๆชั้นๆอืม
อื ม
และการเก็บรักษาไงคะเก็บไว้ได้นาน
อืม
พอมันแข็งแล้วก็มาหั่นหั่นชุบไข่ทอดทานอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
คือนัยยะของความหมายก็จะมีแฝงไว้ ในการอุปโภคและบริโภคเหมือนกันหมดอืม
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกุศโลบายนะคะอาจารย์ในเรื่องของขนมอันเป็นมงคลเนี่ยที่จะ
มงคลใช่ค่ะ
ไหว้ สักการะแม้ตั้งแต่เทพเจ้าชั้นสูงสุดยันบรรพบุรุษเราเนี่ย
เอาอย่างง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะถึงแล้วนะคะเนี่ยวันที่
ค่ะ
21 นะคะที่ผ่านมาเนี่ยเขาเรียกเทศกาลชุงฮุงเทศกาลชุงฮุงเหมือนกันเปิดป่า
อืม
ฤดูใบไม้ผลิแล้วก็คือเราจะไปไหว้บรรพชนกัน
อ๋อ อ๋อใกล้เทศกาลเชงเม้งอ่าค่ะ
หรือเรียกเชงเมง ก็ของที่ขาดไม่ได้ก็คือขนมนกเรียกว่าเจียวเปี้ยเจียวเปี้ยนี่ก็ไหว้แล้วให้นกบินกลับมานำโชคนำลาภกลับมาให้เราหรือมีความหมายว่าเราบินกลับไปหาบรรพชนเราอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อื มอืม
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจูชังเปี้ยจูชังเปี้ยก็คือขนมเปี๊ยะที่ใช้เหมือนกับการเป็น
ค่ะ
celebration คือการร่วมยินดีกับเทศกาลเหมือนปีใหม่เราไหว้ ให้ขนมเค้กผู้ใหญ่
อ๋อ
เทศกาลจูชังเปี้ยเราก็เอาขนมจูชังเปี้ยไปไหว้บูชา
อ๋อเอ๊ะอย่างนี้อาจารย์รู้สึกว่าขนมเปี๊ยะเนี่ยจะแทบทุกๆเทศกาลของจีนเลยนะอาจารย์
ใช่ค่ะเขาจะมีการทำไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยอืม
อ๋อก็คือใช้ชื่อขนมเปี๊ยะนี่แหละแต่ว่าวิธีการหรือการปั๊มหรือว่าไส้เนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะก็มีเจมั่งชอมั่งอย่างขนมฟูขนมขาวที่ทางเหนือภาคเหนือก็ไม่มีก็จะใช้เป็นขนมถ้วยฟูหรือสาลี่ภาคกลางเราคนทำเยอะก็จะใช้เป็นอะไรคะเป็นฮวกกล้วยเลย
อ๋อ อืม อ่า ค่ะ อ๋อ
นะคะก็คือการเอาแป้ง เอาข้าวเจ้าเนี่ยไปโม่
ค่ะ
โม่แล้วก็ใส่แป้งเชื้อแป้งหมักแล้วทิ้งไว้ให้ฟูแล้วไปนึ่งเขามีความไหว้หรือจะเฟื่องฟู
ค่ะ ค่ะ อื
ทางฝั่งภาคใต้ก็จะไหว้แปะทองกล้วยหรือแปะทองโกยก็จะเป็นคล้ายๆกับ
ม
ขนมฮวกกล้วยแต่อีกแบบหนึ่ง
อืม
ก็บอกแล้วนะคะการแยกย้ายแยกแยะแตกต่างพื้นที่ก็แตกต่างกันไป
ตามพื้นที่ จริงๆแม้กระทั่งคำว่าขนมถ้วยฟูเนี่ยเมื่อไปแต่ละพื้นที่เนี่ย
มันแยกเลยค่ะ
ก็เหมือน ชื่อก็แยกกันไปแล้วก็
อืม
รูปลักษณ์เนี่ยก็ต่างกันอีก
ใช่ค่ะ
แต่ความหมายเดียวกัน
เดียวกัน
คือเฟื่องฟูรุ่งเรือง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ถึงบอกไงคะว่าอาจารย์บอกแล้วไงคะ
อืม
รู้ในศาสตร์อะไรก็ตามต้องรู้ลึกและรู้จริง
ค่ะ
แล้วสอนเข้าไปได้ต้องสอนให้เขาทำได้จริงๆ
ค่ะ
แล้วสามารถดึงได้หย่อนได้พักได้
อืม
ไม่ใช่ทุกอย่างต้องแข็งต้องสติ๊กหมด
อืม
ไม่ใช่
ที่เรียกว่าไปตามสถานการณ์สภาวะตั้งแต่เศรษฐกิจตัวเองเศรษฐกิจบ้านเมือง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมถึงมวลรวมของภาคโลกเลยด้วยซ้ำว่าจะต้องทำอะไร
อาจารย์ให้ใช้อย่างนี้ดีกว่าว่าปัจจุบันนี้เศรษฐกิจสังคม
ค่ะ
ค่อนข้างจะฝืด
อืม
อยู่ในช่วงวิกฤต เรา อาจจะมีที่พึ่งน้อย
อืมฮึ
เครียดมากก็เข่งเข่งมากก็คลั่งคลั่งมากก็บ้าไปเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ต้องใช้ศาสนาการเชื่อและการศรัทธาแต่อย่างงมงายแค่นั้นเองค่ะมาใช้
ค่ะ งมงายอืม
สำหรับตัวอาจารย์เองเนี่ยบางครั้งถามว่าท้อไหมแท้ไหมเหนื่อยไหมมันเป็นกันทุกคนแต่อาจารย์ก็จะเชื่อคิดอย่างหนึ่งว่าอาจารย์คิดดีทำดีพูดดีอาจารย์ก็จะได้สิ่งที่ดีนะคะไม่ว่าสิ่งใดก็ตามนะคะแม่นาง
อืม
การที่เราบูชาการที่เราขอพรการที่เราจัดไหว้
ค่ะ
ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเกิดจากอะไรคะ วิริยะ
อืม
ความเพียรของเราความตั้งใจความตั้งมั่นค่ะเหมือนกับเราทำการค้าถ้าเรามีความตั้งใจความตั้งมั่น เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเฮง
ต้องเฮงด้วย
ก่อนที่จะเฮงเนี่ยเราทำความดีแล้วหรือยัง
อ๋อ
อาจารย์จะชอบสอนลูกศิษย์ว่าคนทำเจ้าช่วยบริวารส่งเสริม
อืม
คนทำคือตัวเราทำเจ้าช่วย
ก็คือตัวเราเอง ค่ะการ
บริวารส่งเสริมก็คือคนรอบข้างเรา
ก็คือการขอพรการไหว้สักกุระนั่นช่วยแล้วก็
ใช่
คนที่จะเสริมแล้วก็คือผู้ที่อยู่รอบตัวเรา
บริวารใช่ค่ะ
โอ้โหเท่ากับว่าสิ่งมงคลต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้หมดไม่ได้เจาะจงไม่ได้ตายตัวอยู่ ในเฉพาะพื้นที่อยู่ที่ไหนก็ตาม เริ่มจากตัวเราจิตใจดี มีวิริยานุภาพที่ดีในการประกอบสัมมาชีพถูกไหมคะอาจารย์ สิ่งอันเป็นมงคลเนี่ยเริ่มจากใจเราละทีนี้ว่าอุปกรณ์วัสดุหรือของมงคลที่เราจะนำมาสักการะบูชานั่นก็เป็นอีกหนึ่งที่เป็นเขาเรียกอะไรนะคะเป็นแรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่โน้มน้าวจิตใจเราอะให้ทำความดีแล้วเชื่ออย่างหนึ่งค่ะว่าถ้าเราทำดีแล้วเทพเจ้าช่วยอะ
แน่นอน อย่างน้อยๆอาจารย์ฝากไว้นิดนึง
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะถามไหว้อะไรกี่ดอกไหว้อะไรกี่ดอก
อืม ใช่
อาจารย์บอกเลยว่าเวลาไหว้บรรพชนที่เสียชีวิตไปแล้วไหว้3ดอก
ค่ะ ไหว้บรรพชนบรรพบุรุษสามดอกนะคะ
ค่ะไม่ใช่ดอกเดียวนะคะ
อ๋อความสับสนอีกแล้ว
คือดอกเดียวอยู่ในช่วง49วันไงคะ
อื
พอพ้นจาก 49วันไปแล้วเราก็จะใช้3ดอก
ม สามดอกค่ะ
นะคะแล้วไหว้พระพุทธเจ้าบูชาพุทธคุณ9ดอก
เก้าดอก
นวะไงครับเป็นมงคลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอพรจากฟ้าเบื้องบนหรือเวลาเราจะอยากจะได้อะไรอยากจะขอพรอะไรให้สำเร็จให้ success 16 ดอก
16ดอก
เพราะเทวดามี16ชั้นฟ้ามี72ชั้นดิน ภาษาจีนมีคำว่าเทียงเกาซาจับลักตีปุยชิกหยีหุงแปลว่าฟ้ามี16ชั้น
ค่ะ
ดินมี72ชั้น
อื
ค่ะ
มในเรื่องของจำนวนธูปก็ไม่เหมือนกันอีก
ก็ใช่ไงคะ
ในเรื่องของจำนวนเนี่ยมันเหมือนกับบ่งบอกถึงอารยะของแต่ละประเทศไหมคะสมมุติอาจารย์บอกว่าอ่ะไหว้พระเก้าแต่บางที่จะไหว้จำนวนอื่นไหม
3 ก็ได้แล้วแต่อาจารย์ไม่จำกัดไม่บังคับก็บอกไงฮะในนิยามบอกไงอันไหนไหว้แล้วรวยไหว้แล้วขอให้เป็นสิริมงคลก็บอกไงไหว้เจ้าก็ไหว้เก้าไหว้พระก็ไหว้เก้า
เก้า
นะคะไหว้เจ้าที่ก็ไหว้ห้า ไหว้เทวดาชั้นสูงหรือขอพรอยากได้สิ่งที่ดีก็ไหว้16 ก็ลองดูสิคะว่าจะสำเร็จหรือเปล่า
อืม มันมีเลย16ไปอีกไหมคะอาจารย์
ก็มี36ไงคะ
มี 36อีกอ๋อ
คือฟ้ามี36ชั้นแต่เรากล้าอาจเอื้อมถึง36หรือ
เออนั่นนะ
16อาจารย์ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
อ๋อเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าอาจารย์มีทริคมีข้อแนะนำดีๆแล้วว่าของอันเป็นมงคลเนี่ยที่เรานำมาไหว้เนี่ยนำมาไหว้นำมาเนี่ยเท่ากับว่าเป็นการเสริมความเป็นมงคลให้กับตัวเองและครอบครัวแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าหลายๆคนเองก็ไม่ทราบนะอาจารย์ว่าเออ ไหว้แบบนี้ตามที่อาจารย์แนะนำแล้วเนี่ยบังเอิญว่าไปอีกที่หนึ่งอ้าว อีกที่หนึ่งเขาให้ไหว้อย่างเงี้ยแล้วเขาจะทำยังไงเขาจะปฏิบัติตัวยังไงบ้าง
อาจารย์ก็จะให้เขาคิดอย่างนี้ว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าอะไรที่ทำแล้วสบายใจ
อืม
อะไรทำแล้วรู้สึกไม่อึดอัด
อือหือ
อาจารย์ขอให้ทำแบบนั้น
อืม
เหมือนกับลูกศิษย์อาจารย์เองอาจารย์พูดคำนี้เลยนะอาจารย์จะพูดเสมอว่าใครมาไหว้พระที่อาจารย์แล้วใครอยู่กับอาจารย์แล้วมีความสุข อาจารย์ขอให้สถิตอยู่ณที่นี้ก็คือมากันเรื่อยๆแต่ใครรู้สึกอึดอัด
ค่ะ
ไม่พอใจ
เออ
รู้สึกไม่สบายใจ
อ๋อ
อาจารย์ยินดีให้เดินออก
อื
การทำอะไรก็ตามนะคะ
ม
มนุษย์เราอ่ะ อย่าอึดอัด
อืม
พอมันอึดอัดมันเหมือนโกหกตัวเราเองพอเราโกหกตัวเราเองมันเหมือนหลอกตัวเราเอง
ค่ะ อืม
อาจารย์ถามว่าแค่เริ่มต้นคุณก็หลอกเลยวงแล้วอะ
ค่ะอืม
โกหกคนทั้งโลกโกหกได้แต่คุณโกหกใจตัวเองคุณไม่ได้
อ๋อค่ะก็อย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมทราบนะคะว่าอาจารย์บ๊อบบี้เนี่ยเป็นกูรูแห่งศาสตร์จีนจริงๆทุกวันนี้ก็ยังเปิดเป็นศาลเจ้าเพื่อเป็นการรวบรวมคนน้อมนำจิตใจคนให้เข้ามาทำความดีด้วยการสวดมนต์
ใช่ค่ะของเราจะสวดทุกพฤหัสนะคะ
ค่ะ
อาจารย์จะสวดทุกพฤหัสสำนักเรานะคะหรือที่ปฏิบัติธรรมเราชื่อว่าทิพย์กุศลธรรมสถานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ตลาดภูถนนวิทยากาศนะคะ
อยากให้อาจารย์แนะนำค่ะเผื่อว่าแฟนรายการหรือว่าคนที่สนใจอยากจะเข้ามาสู่อารยธรรมจีนอย่างเช่นอาจารย์บ้างค่ะ
ค่ะก็เชิญนะคะเรียนเชิญเลยนะคะอาจารย์ขอกราบเรียนเชิญนะคะผู้มีจิตศรัทธาผู้อยากจะรู้จักมนต์จีนรู้จักอารยธรรมจีนทั้งหมดอาจารย์ยินดีให้นะคะยินดีสอนนะคะว่าการสวดมนต์แบบจีนเป็นยังไงการไหว้แต่ละที่หรือไหว้ขอพรอะไรและสำเร็จ นะคะ อาจารย์ยินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวดีๆของศาสตร์และอารยธรรมจีนยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะอาจารย์บ๊อบบี้ยังมีข้อคิดเห็นอีกมากมายค่ะหากสนใจอยากจะสอบถามหรืออยากจะมีความรู้เพิ่มเติมในศาสตร์นี้โทรเข้ามาเลยนะคะที่หมายเลขที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะอาจารย์บ๊อบบี้จะมีคำตอบให้กับทุกท่านที่สงสัยและปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์นี้ค่ะนะคะวันนี้ทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะที่ให้คำแนะนำและความรู้ดีๆกับทางคุณผู้ชมนะคะแล้วกลับมาพบกับรายการพลิกชีวิตลิขิตกรรมได้ใหม่นะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ